โอ้โหโอ้โห อันนี้นี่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 อ้าว ไม่รู้จะถ่ายยังไงดี หมุนทั้งวิหมุนทั้งบ้านแบบนี้ โอ้โห เอาอะไรมาแย่งกันเอากีบเท้าวัวมาแย่งกันเหรอลูกอ้าวอ้าวพี่แอกคึกจังเลย พี่แอกคึกจังเลย อะเจ๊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 โอ้โห หมดแรงหรือยังไอ้ตัวนี้หมดแรงหรือยัง อะไอ้หมดแรงหรือยัง ยังไม่หมดแรงเหรอ มันยังไม่หมดแรงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย จังเลยอะเซ็กซี่จังเลย โอ้โหผอมและเซ็กซี่จังเลย